มาถึงแนวปลายภาคของพื้นฐานบ้างนะคะ 30 ข้อ 30 คะแนนเช่นเดียวกันนะคะ ข้อ 1 ค่ะ เขาบอกว่า ข้อใดกล่าวถึงบทนิยามของการขนานกันของเส้นตรงได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็ไปหามานะคะว่าบทนิยามของเส้นขนานคืออะไรนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 2 ค่ะ สมบัติของเส้นขนาน สมบัติของเส้นขนาน 3 ข้อจำได้ไหมคะ ข้อ 1 อะไรคะ เส้นตรง 2 เส้นขนานกัน ก็ต่อเมื่อ อะไรเอ่ย มุมแย้ง มี ขนาดเท่ากันนะคะ ต่อมาข้อ 2 ล่ะคะ เส้นตรง 2 เส้นขนานกันก็ต่อเมื่อมุมภายในที่อยู่ตรงข้าม มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด มีขนาด รวมกันเท่ากับ 180 องศาใช่ไหมคะ และข้อ 3 เส้นตรง 2 เส้นขนานกันก็ต่อเมื่อมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากัน นักเรียนไปเติมข้อความ ลงในช่องว่างให้สมบูรณ์นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อใดกล่าวถูกต้องค่ะ มุม 8 มุมที่สอบไปจำได้ไหมคะมาดูซิ ถ้าเป็นมุมแย้งก็มีมุมไหนคะ มีมุม 2 แย้งกับมุม 3 มุม 1 กับมุม 4 นะคะ นักเรียนก็เขียนว่าได้แก่ มุม 1 1 กับ 1 กับ 4 2 กับอะไรคะ 2 กับ 3 นะคะ ภายในที่อยู่ข้างเดียวกันล่ะคะลูก 2 กับ 4 ก็เขียนว่า 2 กับ 4 และอะไรคะ และ 1 กับ 3 นะคะ ต่อมามุมตรงข้าม มุมตรงข้ามก็เป็นอะไรคะ 5 กับ 2 5 เขียนเองนะลูกตรงนี้นะคะ 5 กับ 2 1 กับ 6 7 กับ 4 และ 3 กับ 8 นะคะ ภายนอกและภายในอยู่ข้างเดียวกันค่ะ ก็ 2 ในก็ต้องคู่กับ 8 นอก 2 กับ 8 1 กับ 7 6 กับ 4 และ 5 กับ 3 นะคะ ไปเขียนต่อเองนะลูก เขียนต่ออันนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่า 2 เส้นนี้มันขนานกันไหม ถ้ามันขนานกัน มุมภายในต้องบวกกันและมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ 180 นะลูก หนูก็นำ 121 บวกกับ 59 ซึ่งมีค่าเป็น 180 แปลว่าขนานกันไหมคะ ข้อนี้ขนานกันนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้นะคะ มุมแย้งต้องมีขนาดเท่ากันใช่ไหม ถ้าเขาขนานกัน แต่ปรากฏว่า 48 กับ 46 เท่ากันไหม ไม่เท่ากัน ข้อนี้จึงตอบว่าขนานกันไหมคะ ไม่ขนานกัน เหตุผลเพราะมุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ต้องหาค่าของ x นะคะ ขออนุญาตใช้ 18 กับ 19 นะคะ ข้อ 18 เขาให้เราหาค่า x ค่ะลูก อันนี้เป็นมุมภายนอกใช่ไหม มุมนี้ กับมุมตรงนี้เป็นมุมอะไรกันคะ มุมแย้งกันต้องมีขนาดทำไมกันลูก เท่ากันนะคะ มุมนี้จึงกลายเป็น 4x บวก 10 ใช่ไหม ต่อมา 2 มุมนี้เป็นมุมอะไรคะ มุมภายในบวกกันต้องมีค่าเป็น 180 นะคะ จึงได้ว่า 4x บวก 10 บวกกับ x บวก 20 เท่ากับอะไรคะลูก 100 เท่ากับ 180 นะคะ นำ 4x บวก x เป็น 5x ค่ะ 10 บวก 20 กลายเป็น 30 ค่ะลูก ต่อมา 5x เท่ากับ 180 ลบ 30 นะคะ 5x ก็เลยกลายเป็น 150 ดังนั้นนำ 5 มาหาร x ของเราก็เลยมีค่าเป็นอะไรคะ 30 นั่นเองค่ะ โอเคไหม ตอบว่า x มีค่าเป็น 30 นะคะ ต่อมาข้อ 19 หามุม PEA PEA มุมนี้ค่ะ ทำหามุมนี้ แสดงว่าเราก็แทน x ด้วยอะไรคะ แทน x ด้วย 30 นะคะ ลงไปใน 4x บวก 10 ค่ะ มันกลายเป็น 4 คูณกับ 30 บวก 10 นะลูก 4 3 12 บวก 10 จึงกลายเป็น 130 นะคะ ดังนั้นจึงตอบว่า PEA เท่ากับ 130 องศานั่นเองค่ะ ต่อมา F เอ้ย Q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  F C เอามุมนี้ค่ะ แสดงว่ามุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมตรงข้ามใช่ไหม ก็ต้องเป็น x บวก 20 เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่เมื่อกี้ x ของเรามีค่าเป็น 30 เราจึงได้ว่า 30 บวกกับอะไรคะลูก x แทนได้ 30 นะคะ 30 บวก 20 30 มาจากไหน มาจากนี่นะคะ ที่เราหาได้ ซึ่งมีค่าเป็น 50 องศา ดังนั้นจึงตอบว่า QFC เท่ากับอะไรคะ 50 องศานั่นเองค่ะ ต่อมาหาค่า x อันนี้กี่องศาลูก 90 เนาะ ถ้าอันนี้เป็น y อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ 2 มุมนี้บวกกันเป็น 180 อันนี้ y อันนี้ก็ต้องเหลืออะไรลูก 180 ลบ y ใช่ไหม เขาให้เราหาค่า x นะคะ x กับ 48 เนี่ย เส้น2เส้นนี้ขนานกัน x กับ 48 เป็นมุมภายในเนาะ บวกกันต้องมีค่าเป็น 180 นะคะ ดังนั้น x จึงกลายเป็น 180 ลบด้วย 48 ซึ่งมีค่าเป็น 132 นั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ 132 นะคะลูก ต่อไปค่ะค่าของ y x เนี่ยเป็น 132 อันนี้เป็น 90 ถ้าเส้นเส้นนี้ขนานกัน y ก็ต้องมีขนาดเป็นมุมแย้งใช่ไหม y ก็ต้องเป็นเท่าไหร่เหมือนกันคะ 90 องศาเหมือนกันนะลูกมุมแย้ง ต่อมาหาค่า x นะคะ อันนี้ด้านขนานใช่ไหม118กับ x เนี่ยก็เป็นมุมอะไรคะ มุมภายในบวกกันก็มีค่าเป็น180ดังนั้น x ก็เลยกลายเป็น180ลบด้วย118นะคะ ซึ่งมีค่าเป็น62องศานั่นเองค่ะ นี่หาค่า y เมื่อกี้ได้ x เป็น62มุมภายในบวกกันเป็น180ใช่ไหมก็กลายเป็น62บวก62บวก118บวก y เท่ากับ360นะคะ กลายเป็น124นี่บวก y 124บวกกับ118เป็น242ดังนั้นจึงได้ว่าลบกันเหลือ8นี่เหลือ5เหลือ9ไม่ใช่ ลบผิด118นะคะ ต่อไปเท่ากับ118นะ อันนี้หา x มุมภายในก็บวกกันมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ180 x จะมีค่าเป็น120เพราะว่า120บวกกับ60เท่ากับ180นะคะ ต่อมา2อันนี้บวกกันเป็น180อันนี้ก็ต้องกลายเป็น90 x ก็ต้องมีค่าเป็น90นะคะ โจทย์มันไม่ค่อยตรงนะลูก อันนี้ จงหาค่า x เลยแล้วกันอันนี้มุมภายในก็บวกกันเป็น180นะคะ เพราะฉะนั้นจะหา 2x ก็นำ55มาลบออกนะคะ 2x ก็เลยมีค่าเป็น103หรือเนี่ย125 x เดียวก็คือ125หาร2 62.5 อันนี้ก็มุมอะไรคะ มุมแย้งมีขนาดทำไมกันเลย เท่ากันแปลว่า 2x บวก3เท่ากับ100นะคะ 2x ก็ย้าย30ไปลบก็70ย้าย2มาหารก็มีค่าเป็น35นะคะ อันนี้ y ตรงข้าม125อันนี้ภายในก็คือ x บวกกับ125เท่ากับ180 x ก็เท่ากับ180ลบ125เท่ากับ55 y ตอบได้เลยค่ะ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะคะ อันนี้ก็มุมภายในบวกกันเป็น180เนาะ จับ2นี้บวกกันนะคะ ได้180 789ก็มีค่าเป็น90องศาเลย อันนี้ล่ะคะ อันนี้มุมภายในบวกกันเป็น180ใช่ไหมกลายเป็น x บวก45 บวก5เท่ากับ180 x บวก110ก็เหลือ70นะคะ นักเรียนแขนของสามเหลี่ยมที่ต่อออกมาจะเท่ากับมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดบวกกันนะคะ นี่ก็เลยมีค่าเป็น120องศา อันนี้ง่ายทำไมลูกพามาใช่ไหม อันนี้58นี่ก็58ตรงกลาง78นี่เหลือ28 x ก็เลยกลายเป็น28เพราะว่าเป็นมุมอะไรคะลูก แย้ง อันนี้อะ พามา อันนี้35อันนี้ก็เป็น35 158อันนี้ต้องเป็นเท่าไหร่105 180ลบ158ก็คือ22อันนี้เป็น22ดังนั้น x ก็เลยเท่ากับ35 57องศานะคะ อันนี้ล่ะ x บวกกับ135เท่ากับ180 x ก็เลยกลายเป็น180ลบด้วย135นะคะ ซึ่งมีค่าเป็น45องศานั่นเองนะคะ อันนี้ก็บวกกันเป็น180 x เป็น144นะคะ อันนี้ก็บวกกันเป็น180เหมือนกันนะลูก ก็เป็น180ลบ125ก็มีค่าเป็น55อันนี้หา x ใช่ไหมอันนี้55ตรงข้าม x เท่ากับมุมภายในสามเหลี่ยมที่ไม่ใช่มุมประชิดบวกกัน ก็เลยจับบวกกัน สรุปตอบ x เท่ากับ107 x เป็นมุมแย้งค่ะ มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน x ก็เท่ากับมุมภายใน ที่ไม่ใช่มุมประชิดบวกกัน123โอเคนะคะ ขอให้โชคดีในการสอบนะลูก Good luck นะคะ